เอาละค่ะ ในอันนี้นะคะที่เด็กๆเห็นหน้าจอนั่นก็คือการคัดคำศัพท์นะคะคำสุดท้ายคำที่ห้าลงสมุดสองรอบนะคะคำนี้อ่านว่าฉีจือนะคะฉีจือแปลว่ารองเท้านะคะอ่านว่าฉีเด็กๆก็ไปหาพินอินมาด้วยนะคะคัดสองรอบ ในระหว่างที่เด็กๆกำลังคัดอยู่เราซื้อขอเตียนมิงนะคะเดี๋ยวจะเช็คชื่อพลางๆโอเคนะคะเพื่อเราซื้อจะไปดูว่าการส่งงานการส่งแบบทดสอบในลำดับถัดไปเนี่ยจะนักเรียนจะทำให้เราซื้อได้หรือไม่นะคะ นักเรียนบางคนอาจจะไม่ส่งมาก็ได้นะคะเด็กๆก็ส่งมานะคะเดี๋ยวตอนที่เราซื้อให้ทำกิจกรรมของวิชาการ เราซื้อขอเตียนหมิงยีเซียเช็คชื่อก่อน今天是十一号今天是十一号二月十一号นะคะ กัญญานันท์ไม่ใช่ปุตุ้ยกัญญาณัทค่ะ
มาค่ะ
กัญญานันท์ค่ะ
เก้า
ธันนิดาค่ะ
เก้า
ทิพาพัฒน์ค่ะ ทิพาพัฒน์ค่ะ
เก้า
กฎชพรชัยจิตค่ะ
เก้า
กฎชพรกาญจนพรหมค่ะ
เก้า
ปิยพัฒน์โอเอี่ยมค่ะ
เก้า
บุพกรชัยพลบานค่ะ รัชนนท์คงโอค่ะ
เก้า
พุทธิชาสมาธิค่ะ
เก้า
พรพัฒน์จันสุขค่ะ
เก้า
ปารมีจำปาค่ะ
เก้า
ถิยาดาจันทูค่ะ
เก้า
กมลรสปทุมชาติ
เก้า
สรัญญวัฒน์เลื่อนแป้น สรัญญวัฒน์เลื่อนแป้น ธนิสรสิทธิชัย อัชรายุวุ่นคง วชิรวิทย์เกื้อรอด
เก้า
ณัฐกิจโพสาลี
เก้า
ทักดนัยชนะภัย ทักดนัยชนะภัย รัชนนท์เองเสง
เก้า
ถาปกรณ์ขันประกอบ
เก้า
คำรณวิทย์คำสิริ
เก้า
ทักดนัยชนะภัยมาไหม ไม่มาหลายคนนะคะวันนี้ถ้าอย่างนั้น อ่าเอาละค่ะในระหว่างที่เด็กๆคัดนะคะเดี๋ยวเราซื้อให้เวลาอีกสองนาทีในการคัดนะคะแล้วเดี๋ยวเราซื้อจะไปคำศัพท์ต่อเลย เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆต้องทำกิจกรรมให้เราซื้อนะคะอ่าเตรียมคัดไปเลยค่ะ คำนี้คือคำว่าเฉียเฉียจือนะคะ
อาทิตย์ไม่มาใช่ไหม
อ่าโจยินซือหวานเลยอีเกอร์นะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งคน还有吗？
没有。
没有 เขียนยากเหรอคะ很难写吗？
ของห้องที่มีใครบ้าง พี่ป้ายป้า
มีคำศัพท์นะคะที่จะใช้ในวันนี้ในการทดสอบของอ่าค่าทักษะวิชาการนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนจะใช้หน้า เจ็ดสิบสาม กับ แปดสิบเอ็ด
ครับ
ครับ
เราซื้อครับ
ครับ
หน้าที่เจ็ดสิบสามใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ หน้า เจ็ดสิบสาม กับ แปดสิบเอ็ด นะคะ ใช้ในการทดสอบนะคะทำทำเกมให้เราซื้อ เกมคำศัพท์นี้นักเรียนต้องใช้เวลาน้อยที่สุดนะคะ เป็นเป็นตัวอักษรจีนกับคำอ่านนะคะ อักษรจีนกับคำอ่าน อักษรจีนตัวนี้ตรงกับคำอ่านตัวไหนคำอ่านที่ลอยมาหานักเรียน มันตรงกับอักษรจีนไหน เด็กๆก็ไปกดตัวอักษรจีนด้านล่างนะคะ อย่างเช่นมันลอยคำว่าเหล่าซือมา เด็กๆก็ไปหาภาษาจีนที่เป็นเหล่าซือด้านล่างนะคะ แถบด้านล่างแล้วเด็กก็กดนะคะ แล้วมันก็จะ เลื่อนคำถัดไป แต่ถ้าเจอคำศัพท์มันลอยไปคำอ่านมันลอยแล้วเราหาคำอักษรจีนเด็กๆก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเพราะว่าอะไร
เราซื้อครับ
เด็กๆ
เราซื้อเราซื้อใช้หน้า ไหม
ไม่ค่ะ เราซื้อจะแชร์ไงคำศัพท์เพราะว่าซื้อจะแชร์ตอนที่เวลาเรียน เราเราซื้อแชร์หน้าหน้าคำศัพท์ได้ยังไงอะคะ เราต้องแชร์หน้าจอเวลาให้นักเรียนนะคะ
หน้าแปดสิบเอ็ดยังไม่ได้แปลนะคะ
หน้า แปดสิบเอ็ดกำลังจะเรียนนี้ละค่ะ
ทำให้ได้สิบเต็มเร็วทำให้ได้สิบเต็มเลย
หน้า แปดสิบเอ็ดกำลังจะเรียนค่ะ นี่ไง เราซื้อกำลังจะอธิบายอยู่นะคะ หน้า เจ็ดสิบสาม กับ แปดสิบเอ็ด ที่ใช้ในการทำแบบทดสอบ วิชาในรายวิชาภาษาจีนทำเวลาให้น้อยที่สุดกติกาของเราเราซื้อบอกไปแล้วนะคะ กติกามีอยู่ว่าจัดที่หนึ่งสองสามสี่นะคะที่มีเวลาเท่า เท่ากันนะคะเนี่ยแล้วอยู่ในอันดับที่เราซื้อจัดลำดับนะคะ เราซื้อจะยึดถือคนที่ส่งเราซื้อก่อนนะคะมีสิบยี่สิบครั้งสามสิบครั้งก็ได้ในเวลาที่ซื้อให้นะคะจะเป็นครึ่งชั่วโมงหรือมากกว่าครึ่งชั่วโมง เด็กๆทำทำแล้วก็เราซื้อก็รีเวลาให้เด็กๆดูเวลาของเพื่อนๆนะคะ หากเราอยากจะทำเวลาให้ดีกว่าเพื่อนคนที่ยังได้ได้แต้มหรือได้คะแนนอยู่นะตอนนั้น เด็กๆก็ทำใหม่หลายๆรอบได้เลยนะคะจนกว่าเราซื้อจะบอกว่าหยุดการทำนะคะหยุดการทำนั่นคือเราซื้อจะรีรีเวลาเป็นครั้งสุดท้ายและจะแคปหน้าจอนั้นเป็นหลักฐานและก็จะบอกนักเรียนว่าหนึ่ง สอง สาม สี่คือใครนะคะโอเคถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะตาคายซูปาซือเย่เปิดไปหน้าสี่สิบเอ็ดนะคะเป็นคำศัพท์ที่เราจะใช้เรียนในบทสุดท้ายของเราในภาคเรียนนี้นั่นก็คือบทที่สิบตี้สือเคอนะคะเราดูคำศัพท์ตี้สือเคอกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่านักเรียนเห็นหน้าจอที่เราซื้อแชร์นะ
เห็นค่ะ
คำแรกค่ะเดี๋ยวเขียนคำแปลไปด้วยนะคะเด็กๆ คำแรกค่ะชีเยียนเชียน ค่ะ
ในนี้มีคำว่าถ่ายถ่ายด้วยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ มันมีไหนนายหยี
ผิด
อ่ะมาดูค่ะคำสะกดตามเหล่าซื้อนะคะแล้วก็เขียนไปด้วยคำแรกนะคะชีอีอันเชียน
ชี อัน เชียน เชียน
เชียน
เชียน เชียน
เชียนแปลว่าอะไรคะ
ค่ะ
อ่าเชียนแปลว่า พันนะคะหลักพัน ต่อไปค่ะ โปอ่ายป่าย
โอ ไอ ป่าย
โป
ไอ
อ่า โป
ป่า
อ่ายป่าย
โอ ไอ ป่าย
ป่ายแปลว่าร้อยหรือหลักร้อยนะคะ ต่อไปค่ะเนออ่านหนาน
เนอ อานหนาน หนาน หนาน อานหนาน
หนานคือ ชายผู้ชายนะคะ ต่อไปค่ะเนออีนี
เดอ ผู้หญิง
นี่คือใคร
ผู้หญิง ผู้หญิงค่ะ
หนุ่ยคือผู้หญิงนะคะ ต่อไปค่ะอีเอเย อีเอเย เยเย เยเยเย เยเยคุณ คุณ ปู่ ต่อไปค่ะเนอไอไหนเนอไอไหน ไหน
ได้
ไหนนายคุณ
ย่า
คุณย่า เก่งมากค่ะ
เดี๋ยว teacher จริงๆแล้วเขาให้เด็กดูภาพแล้วก็เลือกตอบ
คุณย่า ต่อไปค่ะ สุดท้ายเอาสีส้มละกัน เธอเยี่ยวเที่ยวอูอูอูเที่ยวอู
เที่ยวเที่ยว เที่ยว เที่ยว
เที่ยวอูคือ เต้นรำ ไปค่ะชื่อช่างเกอเออเกอช่างเกอ
ช่างช่างเกอช่างเกอช่างเกอ
ช่างเกอแปลว่าอะไรครับ ร้องเพลง
แล้วข้อที่หนึ่ง บรรทัดแรก teacher They are playing football.
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ข้อที่สอง สอง
อ่าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวอ่านให้เราซื้อฟังหนึ่งรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเราซื้อจะส่งลิงก์ไปทั้งในไลน์แล้วก็ในในช่องแชทข้อความห้องนะคะ
ครับยังไม่เสร็จครับ
โอเคครับ รอครับ เดี๋ยวเราซื้อจะส่ง
ดูคำศัพท์หน้านี้ค่ะ
ฮะ คำศัพท์มีหน้า เจ็ดสิบสาม กับ แปดสิบเอ็ด ค่ะ ชีสือซานเหอปาสืออี คำศัพท์สองหน้าค่ะ
ไป number two ข้อที่สองค่ะ ฟังดีๆนะคะ คนเงียบเสียงเลย Quiet please ดูภาพไว้นะ
完了吗？完了没有？
ที่หนึ่ง
หวานเลย หวานเลย หวานเลย
อืม เดี๋ยวเราซื้อนะคะ ขอดูเวลาก่อนตอนนี้ เดี๋ยวกิจกรรมนี้นะคะ เราซื้อเราซื้อจะตัดสินนะคะ เราซื้อจะบอกให้หยุดทำตอนเวลา สิบโมงห้าสิบห้านาที สิบโมงห้าสิบห้านาทีเด็กๆต้องหยุดทุกอย่าง เราซื้อจะรีนะคะ แต่เราซื้อจะถามก่อนว่าใครกำลังจะเสร็จก็เราซื้อก็จะรอให้ส่งมาก่อนแล้วก็จะรีนะคะ โอเคนะคะ งั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราซื้อส่งลิงก์ไปนะคะ แล้วก็ อันดับแรกไม่พิมพ์ชื่อ
เราออกไปทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ออกไปทำได้แล้วก็กลับเข้ามาด้วยไม่ใช่ออกไปแล้วหายไปเลยนะทุกคนนะคะ เพราะเราซื้อจะรีเวลาอยู่ตรงนี้ เราซื้อจะส่งในข้อความนี้ไปด้วยค่ะ ถ้าใครที่ใช้เครื่องเดียวก็ไม่เป็นไรนะเด็กๆ เครื่องเดียวเด็ก ๆ ก็ทำได้นะ เดี๋ยวเราซื้อจะส่งในกล่องข้อความที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้ที่ในในห้องเรียนนะคะ
เราซื้อหวานเลย
อ่า
ที่จริงหน้าที่แปดสิบห้าก็ได้ค่ะเราคือมันมีทุกคำศัพท์เลย
ง่ายๆใช่ Easy easy
ชื่อว่าเลย
easy
อ่าหวานเลยใช่ไหมคะ เราซื้อบอกว่าอ่าเราซื้อบอกว่าถ้าใครไม่อยากออกไปทำนะคะเพราะเดี๋ยวเราซื้อก็ส่งลิงก์ไปให้ในกล่องข้อความน้องก็กดลิงก์ไปได้เลยเหมือนกันไม่ต้องออกจากห้องนะคะ
คำนี้คืออะไร
แต่ถ้าใครมีสองเครื่องนะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซื้อก็จะส่งไปในไลน์ให้ด้วยนะคะสองช่องทางเลยอ่าอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราซื้อจะส่งแล้วนะ เราซื้อจะส่งไปในกล่องข้อความก่อนนะคะ เราซื้ออยู่ในนี้เราซื้อจะรีให้ตลอดเวลานะคะ เรื่องของเวลา
สอง they are
เด็กๆทำได้เป็นสิบยี่สิบครั้งสามสิบสี่สิบครั้งน้องทำได้กี่ครั้งก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ เราซื้อให้ทำได้หมดเลย คนอื่นไม่เสร็จหมดแล้วใช่ไหม
ด้วยเหรอ
ซื้อบอกออกไปเลยนะ
ไม่มีใครยังไม่
แล้วซื้อบอกออกเลยนะ
ยังไม่มีคนไม่เสร็จใช่ไหมคะ
สมมติว่าเขาเล่น สมมติว่าเขาเล่น สมมติว่าเขาเล่นได้ไหม
มีคนไม่เสร็จไหม ไม่คุยกับเราซื้ออีกแล้ว ถามว่ามีคนไม่เสร็จไหม
ต่อไป number five ค่ะ
ไม่มีค่ะ
ข้อความในสายนะคะ อ่า เราซื้อส่งไปในข้อความนะคะ ที่เราพิมพ์ชื่อเช็คชื่อเราซื้อมานะคะ
ตัวเลือกแรก
ส่งไปแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าได้รับแล้วแจ้งเราซื้อด้วยถ้าไม่ถ้ายังไม่ได้รับก็
ตัวเลือกที่สอง they are running
รอนะคะ
they are walking หรือ
ค่ะ
they are running
แล้วก็คือต้องพิมพ์ชื่อจริงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องพิมพ์ชื่อจริงเท่านั้นนะคะ ชื่อจริง นามสกุล ไม่เอาชื่อเล่นนะคะ เราซื้อไม่รู้จัก เราซื้อจะข้ามทันทีนะคะจะ
แล้วซื้อ
คุณจะไม่มีสิทธิ์ได้คะแนนจากเราซื้อ
แล้วซื้อถ้าเอาชื่อจีนได้ไหมอ่ะคือถ้าเอาชื่อภาษาจีนได้ไหมอ่ะ
เอาชื่อภาษาไทยมาค่ะ
They are riding
เอาชื่อภาษาไทยมาเลย เพื่อนจะได้รู้ด้วยว่าเราอ่ะคือใคร
สอง they are riding bike
เขาจะอาจจะแบบเฮ้ย เดี๋ยวพิมพ์ซูฟังฟางมาแล้ว ใครคือซูฟังฟาง เพื่อนอ่านไม่ออกแบบเนี้ย
bike ถ้า
แล้วเสร็จทีนี้เพื่อน เพื่อนว่า เอ้ย เดี๋ยวฉันจะทำแซงคนนี้ คนนี้เขายังไม่รู้เลยว่าใคร พิมพ์ชื่อภาษาไทยมาเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าถ้าอ่านคนเดียว
อ่ะเราซื้อส่งไปใน เอ้า
riding a bike
ส่งไปในไลน์ปสามแล้วนะคะ ถ้าได้รับแล้วบอกเราซื้อด้วยนะคะ
เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยว
เราชื่อว่าตอบไม่ทันมันไปเร็วเกิน
ฟีฟ้าเฉลย ใช่ไหม
เอา ก็ไปเร็วเราซื้อบอกแล้วเดี๋ยวมันก็ย้อนกลับมาให้เราอีกค่ะ
โอเค อ่าเราเสร็จแล้วใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเด็กๆเปิดกลับไป
เอ๊ะ
วันนี้เอ่อวุ่นคงเข้าเรียนไหมไม่เข้าใช่ไหมเราซื้อเช็คเมื่อกี้
สองค่ะเก้าสิบสองใช่แล้ว
ทักดนัยชนะภัยไปไหนมา
ไหนไหนคืออะไร
โอสองตัวมีตัวโอสองตัวเห็นไหมคำว่าโอสองตัวเราอ่านเป็นเสียงสระอะไรในภาษาไทย
ไหนนายไหนนายไหนนาย มันเป็นคำจีนกับคำอ่านอยู่นะคะ คำจีนกับคำอ่านนะ
สระโอสอง
ไม่ใช่คำแปลนะคะ
โอ เหรอสระโอสองตัวคือโออ่าซูซู Z double O ใช่ไหมซูแล้วซูคือสระอะไรคะซู สระอะไรคะซู
คือขอออกไปทำได้ไหม
ได้ค่ะ
สระอะไรซู อ่าสระอู ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้น double O O O สองตัวเราจะแทนเสียงสระอูนะ
สิบโมงห้าสิบห้า กลับเข้ามานะ คะสิบโมงห้าสิบห้าทุกคนต้องกลับเข้ามา
สระอู เช่นมีคำว่าอะไรบ้าง มาดูซิ
老师คะขอ
ใครอ่านได้บ้างข้อที่หนึ่งใครอ่าน
老师我在去洗手间。
ข้อที่หนึ่ง
เชิญค่ะ
อ่า room room แปลว่าอะไรคะ ห้อง ถูกต้อง good job โยงเลยค่ะ room โยงไปหาห้องเลย room อ่า ต่อไป ช่วย teacher อ่านด้วยนะ ต่อไป zoo สะกดด้วยค่ะ สะกด zoo ด้วย Z อะไร Z O O zoo zoo แปลว่า สวนสัตว์ถูกต้อง โยงไปหาสวนสัตว์เลยค่ะ อ่าเสร็จหมดแล้ว zoo ใช่ไหม ต่อไปที่เป็น green green color อ่านว่าอะไรคะ
老师送饭完了。
ค่ะสุวังฟางหวานเลย
มูนอ่ะสะกดมูนหน่อยสะกดมูนหน่อยค่ะ
น้องน้องทำรอบเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะทำอีกรอบดูค่ะเลย
อ่า M O O N
คะแนนนี้มันตัดสินที่เราซื้อไม่ได้ค่ะ เราต้องดูเวลานะคะสุฟังฟางโอเคถูกหมดทุกข้อเลยค่ะทำเวลาไปหนึ่งนาทีนะคะ คนอื่นที่ทำไม่ถึงหนึ่งนาทีผิดหมดผิดนะคะ ไม่มีข้อถูกก็มี เพราะฉะนั้นเราซื้อก็ไม่เอานะคะตอนนี้
ตอนนี้เวลาสิบนาฬิกาสามสิบสี่นาที
คนที่ได้ที่หนึ่งอยู่คือซูฟังฟางนะคะ ใครจะข้อโค่นแชมป์บ้างโค่นซูฟังฟางก็จัดการมาเลยค่ะ
เฟซบุ๊กแม่ค้ารุ้งรองเท้าแบรนด์เนมมือสองของแท้กำลังถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้รัวรอบ
เราซื้อเขียนลงเวลาซูฟังฟาง
ที่จริงกดคำนึงไม่ทันนะหนังสือแต่ว่าบอกไปกดทัน
เดียว
อ่ะทุกคนเปิดหรือยังไหนเปิดกล้องให้
วอไม่ได้ดูหนังสือเลยวอกดอย่างเดียวเลย
teacher ดูหน่อยซิเปิดกล้องเลยค่ะทุกคนเลย
ซูฟังฟางใส่เวลาไปให้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเดี๋ยวถ้ามีเพื่อนแซงหนีนะคะ เราซื้อก็ต้องล่นหนีลงนะคะ
นายหนึ่งเอวานัสซีเปิดกล้องหรือยัง
ถูกหมดเราซื้อจะดูเวลาของคนที่ถูกหมดก่อนเท่านั้นนะคะ จับเวลานี้สี่อันดับ
ทำไปพร้อมๆกับ teacher นะ เดี๋ยวเด็กๆก็ไม่เสร็จนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ทำเดี๋ยวเด็กๆก็ไม่มีการบ้านมาส่งอีกนะ ใครกินผลไม้อะไรบ้าง
คนโน้นมาเหรอ เอาเอามะม่วงแล้วก็เอา
ที่เชียงใหม่ ทำไมนะคะ
ม่วงเอาไว้แล้ว